อ๋อมันแน่นหน้ามันก็ซอยไม่ได้
ถ้าเราไม่ได้ใส่ทรายเนี่ยดินมันจะแน่น
ใช่
แล้วเราก็ใส่ทรายทรายปุ๊บมัน
พอทรายปุ๊บเนี่ยมันอ๋อ
ว่ามันจะร่วนค่ะ มันจะทำให้
มันก็ ลากเข้าไปได้
แล้วกันปลวกด้วย
โอ้โหนี่
ไม่ถ้าไม่ทดลองก็ไม่รู้นั่ง
รู้ เพราะของเราผู้ว่าไม่ทดลองขโมย ว่าเขาเราทำสำเร็จแล้วไง โอ้ยเจ้าน่าจะไปหลับกันไปนอนไปนอนที่อื่นไปนอนงงอยู่นั่นแหละโอ้
เริ่มทำแล้วค่ะเรานำต้นไม้มาใช้ในสวนแล้วค่ะ
ดีดี น้ำส้มควันไม้ถ่านนะถ่านของมันเนี่ย เวลาไปเผาเนี่ยจะไม่เป็นมะเร็ง แต่เผาถ่านอย่างอื่นจะเป็นมะเร็งเพราะเนี่ยมันจะแบบมันมันมันใช้พลังงานความสูง เอาไปถ้าต้องเพิ่มบนไม้เนี่ยเอาใบไม้แห้งๆไปนิดๆแล้วใส่ไปมันก็ออกไปเป็นใบไม้ใช่ไหม แต่พูดน่ะง่ายทำยากคนบอกเราอยากได้บอกเจ้าของละเจ้าของบ้านให้ก็
หาลูกเจิดที่ไหนนี่ไงเจ้าของบ้าน
เอา
จะใส่ถุงใส่อะไร
อืม
คือในการเพาะต้นพืชต้นอะไรก็ถุงสวนเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ไม่เพาะใส่ตะแกรงเนี่ยเพาะถุงถุงใหญ่เลยเหรอ
ค่ะเพาะถุงใหญ่เลยค่ะ
อ๋อกี่เม็ดอ่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเพาะใส่ตะแกรงนี่เราต้องมี ความประณีตแล้วก็เราต้อง
ไอ้นี่ไม่ต้องปานี่
ประณีตเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราจะเอาไปปลูกเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะแต่ถ้าอยู่ในแผงเนี่ยเราต้องลงพร้อมกันเลย
อ๋อ อ๋อเป็นแผง
ค่ะ
แต่ไอ้ต้นหอมมันปลูกได้ไงหัวมันแล้วหัวมีหัวหนึ่ง
ค่ะมีหัวหนึ่ง
แล้วมันจะ
หอม
หอหัวหนึ่งก็ได้ต้นหนึ่งเด็ก
ค่ะก็ได้ขึ้นเทแรกก็จะได้ต้นเนื้อก็จะมีแขนงแตกออกมาก็จะแตกเป็นโตอย่างที่ปลูกนี่คือปลูกหนึ่งต้นนะคะ
ถึงต้นคืออะไรเอาหัวมันหรือไง
ค่ะหัวหนึ่งหัว
หัว
หัวซีกหรือหัวหัวใหญ่
อ่าแล้วแต่มันมีหัวขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ปลูกหนึ่งหัวเหมือนกันค่ะ
อ๋อมันเป็นต้นใช่ไหม หนึ่งหัวมันก็จะแตกแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
ทำไมฉันปลูกนะมันหัวหนึ่งก็ได้หัวหนึ่งเดิมอ่ะ
อันนี้ อยู่ที่ดินค่ะท่านอยู่ที่ดินพอปลูกแล้วก็ต้องพรวนดินด้วยค่ะใส่ใจเขาดูแลเขาด้วยค่ะ
อ๋อไม่ได้ปลูกวันนั้นแต่ปลูกวันแรกจนวันสุดท้ายมันก็ไม่ได้พรวนเลยแล้วเราก็เก็บไว้หัวเป็นพันธุ์ต่อได้อ๋อ
ใช่ ค่ะใช่อันนี้ก็คือเก็บพันธุ์ในสวนเอง
อ๋อมีหน้าเราปลูกไม่เป็นนี่เนาะ มันถึงไม่
ท่านต้องมาเรียนรู้แล้วค่ะ
มันถึงไม่ออก
คุณชาก็ขยายพันธุ์จากเมล็ดแล้วก็จากเหง้าได้
อ๋อเง่าไอ้ที่มันที่มีรากเนี่ยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นเราไปซื้อกินแล้วก็เหลือเง่าเรามาปลูกได้เหรอ
ได้ค่ะแต่บอกประมาณนี้ค่ะ
ตาย
ท่านต้องแต่งดูความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะตรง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 เงามันไม่ใช่ว่าเป็นพวก
ตรงราก ได้แบบไปชีต้นหอมว่าแล้วก็ ว่าแล้วเราจะทำไปจะทำให้สำเร็จก็จะ
แบบง่ายๆค่ะแบบ
ฉันตอกไม่ได้แต่ก็ตั้งไว้พอตอกตอกตอกมันก็แตกหมด
ต้องขุดหลุมนิดนึงค่ะ
โหนี่เขาไม่บอกมันไม่บอกเราตั้งแต่แรกเลย แตกหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนะตอกให้มันแน่นอ่า
ครับ
พออ๋อพอมันถูก
ครับถูไปมันก็ทำกันเอง
อันนี้หากินง่ายไม่กล้าซื้อไม่ลงทุนเลยเนี่ยเชือกกล้วย
ใช่เลย
เชือกกล้วย
ช่วยค่ะ
อ๋อมันผูกแล้วมันก็เยอะมันจะดึงเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็กลัวไอ้นั่นไงกลัวว่ามันมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะ
ก็ได้ต่อ
ส่วนมากปลูกสองสามต้นค่ะก็ไม่ได้ถอนออก
ไม่ใช่เราเรา
สามเมตรสี่เมตรเลยค่ะแล้วก็เลือกเอาว่าต้นไหนแข็งแรงก็ต้นนั้นต้นที่มันเล็กๆก็ถอนทิ้ง
ด้วยเขาเอาเอาเราเกษตรถอนเกษตรบอกว่าต้องใส่ตะแกรงเราแบบเป็นมาตรฐาน
คือมาตรฐานของเขาก็คือการปลูกแบบประณีตใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีเวลาน้อยๆเราก็ทำแบบนี้ค่ะสะดวกดี
อ่าแล้วอ่ะ โอ้ยฉันมีเวลาเยอะ เดี๋ยวจะทำสองอย่างไงทำแบบอันนั้นเออแล้วเสร็จแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งเสาเนี่ยเราเราใส่สักสามกี่ต้น
ค่ะ สามเมตรสามเมตร
อ่ะสามต้น
ค่ะ
แล้วมันไม่ทะเลาะกันเหรอ
ห้าม
แล้วมันเก็บเงินง่ายมันก็ไม่เหนื่อยเนาะ
ต้นที่แข็งแรงแล้วก็น้อยต้นจะได้เยอะกว่าค่ะ
โอ้
แต่ถ้ามากต้น
ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขาเลย
เม็ดเม็ดต้องใช้เม็ด ยังไงครับไป
มันต้องเป็นวิธีของเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
แสดงว่าต้องต้องซื้อเม็ดพันธุ์มาปลูกไม่งั้น
ซื้อไม่ทันก่อนแล้วเราค่อยมาทำไอ้นี่เป็น
ได้ค่ะ
ไม่ใช่
ทำนั้น
ทำไม่ได้ค่ะต้องใช้เมล็ดแห้ง
นี่เอาเอาเม็ดที่เดี๋ยวเอาเม็ดไปปลูก อันนี้แก่แล้วนะ
มันมันแก่แล้วไม่แน่ใจว่ามีเมล็ดหรือเปล่าเพราะกลัวว่ามันจะร่วงไปเลย เอาแบบนี้ได้ค่ะเอาไปตาก ตัวนี้
แบบมหาศาลเลยเนี่ยวันนายเก็บอันนี้
ตากตากแดด
วัน
ค่ะไปตาก
เอาเอาเอาเนี่ยไปเช้าเนี่ยปลูกที่บ้านน่ะแล้วน้ำมาอาทิตย์กว่าแล้วมันจะไม่ออกเลยเลย
ก็พอ
ไอ้นี่เดี๋ยวไปตากแดด ตากแดดยังไงให้มันแบบแห้งๆเหรอ
ตากแดดพอดู
กี่แดด เราต้องมาเรียนทำเองอ่าใช่ไหม
ก่อนก็ยังคิดว่าเอาอย่างเงี้ย
ก็ใช่เหมือนผมเลย
เออ
ไม่น่าผมเอาไปมันไม่ขึ้นเลยไง
ผมผมก็เด็ดเอาอย่างเงี้ยไป
ค่ะมันโล่งมันโล่งค่ะมันไม่มีเม็ดคือมัน
มันไม่มีเม็ด ย่างมันไม่ก่อไงอ๋อ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็รอให้มันออกสีเหลืองๆก็คือแก่แล้วถ้าแก่แล้วก็ตัดก็ตัดทำเป็นเมล็ดพันธุ์ได้
ตะ แล้วก็ไปตากแดด
ค่ะตากแดด
อ๋อมันมีอ๋อหลักการง่ายก็คือมันมีเม็ดแล้วมันตากแดดเราก็กลัวมันไม่แก่พอไอ้นี่มันแก่แล้ว
ค่ะ ค่ะ รอให้มันเหลืองค่ะอย่างอย่างกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยคือรอให้มันเหลืองก่อน
มันเหลือง อืม
มันก็แก่แล้วค่ะถ้าเหลือง
โอ้นี่ต้องได้หลายอย่างแล้วเรียนตำรามาก็บอกอ๋อต้องคุมดิน
เด็ดเป็นโคน ค่ะคุณ
ใช่ไหมคุมดินห่มดินเราเรียกห่มดินต้องห่มดิน
ค่ะนั่นคือคือหลักการของดินแต่ถ้าหน่อไม้ฝรั่งก็ต้องการ
นอมันสวย จริงเหรอ
ค่ะมะเร็งเบาหวาน
กินยังไงเอาไปตากเป็นชา
อ่าถ้าถ้ามีใบแก่นี่ก็เอาไปตากแห้งหั่นแล้วตากแห้งเป็นชาชงชาดื่มแต่ถ้าเป็นยอดแบบนี้ก็เด็ดลวกจิ้มน้ำพริกค่ะลอกลอกลอกก่อนแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ไปลวก
ลอกไงลอกไง
ลอกตัดตัดตัดเป็น
ปกติเคี้ยวดิบก็ได้ครับเนี่ย
ค่ะ
แค่เนี้ย
เคี้ยวดิบก็ได้นะคะอร่อยอ่ะ
แต่มันเป็นมันยางมันจะ
ลวกจิ้มน้ำพริกแต่เขาว่ายางมัน
มันยาว
ลวกกินน้ำพริกก็ได้ครับ
อันตราย
ครับยางมัน
ท่าน
ค่ะ
อันตรายนิดนึง
ใช่ไหมยางมัน
ก้านเนี่ยเอาออก
แต่จิบอร่อยหวาน
ต้องไปลวก
ไม่ต้องเอาออกอะค่ะ
ต้องลวกให้
ถ้าถ้าตัวอ่อนใบเหลืองมันจะออกมันๆนิดนึงแต่ตัวนี้
แล้วเรา เราเอาเราเผือก
ค่ะ
นั่นมันเราเผือก
<laughs>
อะไรนะอันนี้เอาไปดินพ่อดีกว่า ซื้อมาสามร้อยห้าสิบเนี่ยถึงขนาดนี้ดินนั่นมันจะเกาะไงแต่ถ้าเป็นดินอย่างเงี้ย อ่ะไหนไหนไหน
เชิญเชิญ
อ๋อเราถ่ายมาส่งเลยเหรอ
รถไถใหม่นะฮะ ดูเลขทะเบียนนี่นะครับเนี่ย
เอาแค่แค่ยกผานพอ
อ๋อมันไม่ได้แบบ ไม่ใช่ดิน
พุ่งไปนู้น
ตรงนี้ระบบไฮดรอลิกเขาทำไปแล้วครับไม่เป็นไร
กี่แรงครับเนี่ย
อ่าห้าสิบ
ออกมาใหม่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ของเราเขยเขา
ราคาเท่าไหร่
มีเกียร์ถอยหลังเลย
ล้างน้ำสูบเสร็จ
เกียร์ถอยหลังไม่มีเลย
นี่นี่ครับ
อ๋อไม่น่า เราก็ไม่ต้องพูดว่าแจกใส่เกียร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอจับปุ๊บเดินหน้าถอยหลังแล้วแต่แค่
รวยให้รวยจากตัวเลข
บีบแต่หน่อยบีบแต่หน่อย
หายากหาที่ไหนลงสีไม่มีแกบดำแล้วทุกวันนี้
ค่ะแบบดำ
เอาเหรอใช่
ไหมคะ
สมัยก่อนลงสีจะมีแกบดำแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
คุกคุกคุกหน่อยคุกให้ท่าน
ไม่ได้คุกเอง
บอก
โอ้ยมันจะเรียนรู้ไม่ได้คนอื่นทำเราต้องเรียนเอง อันนี้ออกนะ
ออกค่ะมันเป็นเปลือกไม้
อ๋อเปลือกไม้
ค่ะเปลือกไม้ที่ติดไว้เป็นปีๆแล้ว
อันนี้มีขี้ขี้วัวมีแกบดำอะไรอีก
ท่านรองท่านรองผู้ว่าคุก
ใส่ใส่ดินด้วยไหมครับ
พอยัง
มีมีดินด้วยค่ะ
ดินด้วย
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะท่าน
ทำไม
เดี๋ยวท่านต้องจะไปใส่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
ใส่แล้วก็ให้ดินกบข้างบนอีกทีนึงค่ะ
เราเอานี้กดไม่ได้หรอ
ได้ค่ะ
แต่มันเปลือง
กบได้มีดินตรงนี้ต้องเอาดินของเขาไปด้วยถ้าจะเอาดินใส่เอาดินของเขาในแกะ
อ๋อเอาไปข้างล่าง
ค่ะ
เอาทั้งรากทั้งดิน
ท่านก็เอาลงอย่างนี้เลยค่ะ
เออเธอจะเธอเธอลองอ่ะโอเคเอามา
เสร็จแล้วก็เอาดินนั้นทับ
ท่านเอาลงอย่างนั้นเลยแล้วก็เอาดินตรงนี้กบไปด้วย
เดี๋ยวได้รู้ อย่างงี้ไหม
ค่ะ
โอ้ยล่ามเยอะแยะจัง
ค่ะม้วนม้วนลากเข้าไปในนั้นเลยค่ะ
อ๋อม้วนไปเลยอ๋อ แล้วเนี่ย
ก็เอาลงไปเลยค่ะเอาลงไปเลย
อ๋อ
ทั้งกิ่งทั้งอะไรเลย
แล้วดินนี่กบไม่ได้เหรอ
กบได้เหมือนกันค่ะแต่อย่าให้เอาดินของเขาในนี้ไปด้วย
ทำไมอ่ะ
จะได้ชุ่มชื้นแล้วก็มี เหมือนกับมันมี
อ๋อมันมันอยู่บ้านเก่า
ค่ะใช่
ต้องกดแน่นๆนะ
ค่ะกดแน่นๆค่ะ
อ๋อแล้วเรานี่ก็มีทำไงอ่ะ
ก็ถ้าอยากได้ดินเยอะก็ไปเติมดินตรงนั้นใส่อีกให้มันร่วนๆนิดนึง
ฉันก็เอาบ้านเพลินนี่แหละ แต่เราก็ใส่ถุงไว้แล้วเวลาเราแยก
เวลาเราแยกถ้าเกิดว่ามันแตกกิ่งเยอะแล้วท่านก็เด็ดแยกไป
ไป
ชำต่อ หรือว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะมันแตกมันแตกแขนงอย่างนี้แล้วท่านก็เด็ด
อ่า
กิ่งแบบนี้ไปชำได้เลย
ทำอะไรอ่ะ
ชำกับดินอย่างนี้แล้วค่ะเนี่ย
เอาเสียบไปเลย
ค่ะเสียบลงอย่างนี้ไปเลยเนี่ย
อ๋อเราไปทำเราไปทำถุงอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็เสียบตรงนี้
ค่ะ
เอาจะออก
น้ำคาวใช่ไหมคะ เอ่อน้ำคาวปลานี่มันจะเหมาะกับต้นมะกรูดต้นมะนาวค่ะ
โอ้ยฉันปลูกเนี่ย อื่นเด้อไปอยู่บ้านรองเด้อโตโตเด้อ
สารแหน่มาก
ไม่ได้ทุกอย่าง ลำบาก อ๋ คือรู้สึกกล้วยไข่ตอน ตอนเป็นเด็กวัด คือตอนเด็กวัดเนี่ย